สบายดีเป็นพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนสมองสบอนโอ้ยใส่น้ำมักถั่วบ่ ฮะ
สวัสดีพี่น้อง
ใส่น้ำมักถั่ว
บ่มี
พี่น้อง โคมเดียวอิ่ม
แกงใส่หัวมาเงาเสร็จ
มือตุ่ม เดี๋ยวพี่ยังทันชุกลูก เช่นหนึ่งก่อน อันนี้
บ่เน้นบ่เน้นความงามแล้วก็ความสวยเลยเน้นความ
ใหญ่
เขาจ้าบ่เลย
ความใหญ่มาแล้วข้าวเหนียว
คือสีเนี่ยนั่น
ข้าวขาวเด้
เออ
สวัสดีเด็กๆสวัสดีค่ะ
สีเสียสีคือเขาจ้าเนาะ
เขาใหม่มันเป็นแน่นี่แหละเขาหามักตาล
ยังอยู่หับกันมันแห้งๆ
มันบ่แห้ง
กินเขา
เอาเพื่อนไปเขาจ่าเนาะเพื่อน
มาเฮียน
ไว้ให้ลูกจ่าเผ็ด
อืมเอาเอาขึ้นเหล่า
อยากสอบแปด
ขึ้นเพื่อพอเมียนในเฮียน
โน่อันนี้
เสือเฮา
กาโน่นะ
โอ้ยจะจับจับนู้นะ
ขนาดขนาดเขาติ้งไว้พ่ออาทิตย์น่ะนี่กระจาย
เบิดประมาณสองพันโล
สิไปตำมาคุงกินซุ่มก่อน เฮ้กินแล้วมกทำไมนะ
นี่จะมาซุ่มอยู่เลยทำเพื่อคนเพื่อง
อ่ะ โอ้ยเติมพลังก่อนแล้วเนาะเห็นว่าก็ได้ มันยกกระสอบขับเมื่อยแล้วก็เติมพลังแล้ว มอโน่เลย เนาะกินข้าวกันบ่ แซ่บ
สบายดีพี่น้องสบายดีซีสุขุสุคนสุหมองสุบอล สบายดี ยาม บ่ายพี่น้องเนาะเที่ยงไหมน้องเอ้ยยังบ่แม่นบ่ายสบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเนาะ
สวัสดีเด้อ
พอกันกับซองน้องมินี่ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องมือ บ่ายเลยฮักกะสีลงคลิปที่สอง ผมมีคอนเทนต์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ แม่มินี่จะทำอะไรกิน
ตำมะฮุ่ง
โอ้โหแดงอ่อยๆเลย
เออ
จังมกจะเอามกน้ำใหม่มาเนี่ย
สามบ่ สองสาม
สามมก มกหน่อไม้ เจ้าบ่มกหรือย่าเจ้า คุณย่า
มุกลงกัน
มกน้ำกันแซ่บแน่นอน ฝีมือ ทั้งลูกไผ่ทั้งย่าพี่น้องเลย <laughs> ลำมาคงมีอยู่มากมาย
อัน เป็นนัวเบิดโว้ย
ยังอยู่
ไปเห็ดกินกับพนักซื้อก็เป็นนัวกัน
ยังบ่หมด ยังบ่หมด
ไว้ได้
สิเมื่อไร
<laughs>
อืม
อ่าสิเมื่อแหละ
เนี่ยแล้ว
อ่า
ถ้าสิกินต่อก็ซื้อ
ถ้าจะกินต่อก็ซื้ออันนี้งบไม่ซื้อแล้ว
แม่น้องเทนว่าจะกลับแล้วว่าซั่น
โอ้หมอนี่มาหาสิ่งขยะให้เห็นว่าลูกเทนทำความสะอาดเจ้าเลยนะ แม่นี่ โมโนเอาอะไรไปแบบเอาขู่เข้าไปหัวเอามาคืน
เออว่าอยู่อะนะ ว่าอยู่เฮือนรถไถอยู่พุ่นนะฮะ
น่ะ
ถือกอก เอาหงมานำ สับมักลูกนะ
ค่ารถมันจะรอดอยู่แล้วพี่น้อง
<laughs> จะสิเจียให้มันเสียค่าไฟอีกบ่
ค่าไฟอีกห้าพันหนึ่ง
งานเข้าแล้วแม่น้องเทน
ค่ารถปลาไปสามพันมันถึงหรือเปล่าพี่เย็น ห้าคน
หาคนสามพันปะ
ห่อข้าวไปด้วย
ค่ะ
อืม ค่าเครื่องค่าของแล้วเนาะ
ไปฮอด
สำรถสำคนผู้หนึ่งแล้วค่ารถ
หมาอยู่หา
ค่าข้าวค่าของก็ได้พี่น้องเอ้ย
ค่าเขาค่ากินเด้
แมวขุมันเลยวะ
อืม
สบายดีพี่น้องค่า
เอ้
ค่ารถตั้งแต่
พี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่หนาด่านเลยเนาะ
อืม
กลางไปนี่ก็ร้อยหนึ่งก็ได้นี่สองคนนะ
ค่าขามเนี่ย ค่าขี่รถนะบ่
ซื้อตัวเขานะ
อืม
ค่าก่อสร้างกันนะประมาณสองร้อยหมดละนะ
อืม
และ ขึ้นน้องตะเคียนอีก จะมันจะเอาเท่าไหร่
กี่สองแถว
เสียแต่น้องตะเคียนขึ้น
ขี่ขี่สองแถวขึ้นบ่
สามพันมาอยู่ดอกตีไปสี่ร้อยเออ
บ่ปะ อืม หรือค่าสองแถวเนี่ยก็คนละร้อยแล้วเนี่ยบาดนี้ค่าของอยู่ดิ
สี่พันมาอยู่ คนละร้อย ค่าเข่าอีกเด้
อืม
ตีไปประมาณสามร้อยเด็กหน่อยไปสามคนเนาะ
แม่น
ดีบดีเขาเอา สามคนสองร้อยอีกจะ
อืม
สี่พันมาอยู่แล้วเบิ่งแล้วเผื่อกินเผื่อยังอีกว่า
ค่าอยู่ค่ากินอีก
เผื่อสิไปเริ่มต้นใหม่กันเราไม่ใช่ว่าเขาออกมาจากกรุงเทพแล้วมา
อืม
มาบ้านนอกเนาะ
ยกครัวใหม่
เออแล้วก็เขาไปเริ่มต้นใหม่ทำงานใหม่เด้
ย้ายครัวย้ายหยังบ่
อืม
ก็จะไปตั้งหลักอีก
เดี๋ยวไปตั้งรัก
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
จุ่ม
จุ่ม
ลูกเทนมันทำไม
หาหน่อไม้
คำสั่ง
คำสั่งเมีย ก่อนกลับไทยต้องหาหน่อไม้ลาวเมื่อฝาก เมื่อกินอยู่ไทยแน่เพิ่นว่าพี่น้อง
ว่าบ่หาจะอยู่หยัง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวกันอยู่แห่กันไปแห่กันมา
ไปตั้งแต่เช้าตอนตอนนี้ไปเที่ยวยังไม่กลับมา
หึไปแต่เช้าพ่อเทนโอ้
โอ้ไปหา
หลงทางแล้วมั้ง
ไปไปไปแล้วมันสิสละไปเนาะ
พ่อหนูหลงทางแล้วไอ้บ่าวว่า
ลงลง
หาทางกลับไม่เจอแล้วนี่หนูไปตามหาเด้อ
ไปกระตาใหญ่
พ่อหนูจำทางกลับไม่ได้แล้วนะ
ถือกระตาใหญ่
หลงทางแล้ว
ป้าเปิดกระเต็มกระตา
บ่ให้บ่ให้รอไกลรอแต่อืม พ่อน้ำสารมันจะมาก
ล่าสุดแม่น้องเทนสิตำบักหุ่งใส่นมพี่น้องเอ้ย
มันแซ่บป่ะนี่นะ
เอา
เว้ย
อ่ะแล้วลองมือนิดหนึ่งโอ้บ่ได้นะ
มา มา
โอ้โหมันก็เบิดขวดกันแล้วนี่เนาะ มันมาลองกันได้
ให้บอกให้คนมันซอย
เอางาดำ
เต็มปากเลย
บำรุงนะนี่นะ
นมแมวบ่จัก
อืม
ฮะ
งาดำถั่วเหลืองเจ กินเจ
ยังบ่พอบ่เนี่ยนะแม่มินี่ก็ได้ เอายั่วๆซะ
หยวกหยวก ตับมันสื่อสะ ทำกิน
เอาแบบนี้ซะเลย
เอา
อืม
อีเสร็จแล้วก็ไปเก็บอันตะกร้าไว้ขวดนะ มาลงมา มันจะแมวนี่จะประเดี๋ยวไม่เท่าเลย
ได้แล้ว
ประเดี๋ยวจะมาแกงอันหน่อไม้นะ หาหน่อไม้พ่อเลยซื้อมาแกงขายพ่อได้ถ่ายคลิปหน่อย
พากเอารถทุกเนาะ
อืม ผมบ่มือเอาอยู่แถวบ้านนะป้าเอ้ยน้ำมันไปบ้านนี่สิอึด
ว่าแบบนี้เลย
โอ้ย
อะไรเนาะ
อ๊ะ
นี่ค่ะ
ไม่ตาย กินแล้วแล้วเมื่อรถ
อ๊ะ เจ้าสิเอาเท่าใดเจ้าสิมาไว้บ่
อยากได้มาบ่
อือน้องๆน่ะก็เท่าได้น้อน้อมันบ่ทันได้ขึ้นสูงนะ
อืมไม่เอาเที่ยวสวนมา
อ่ะ
ไม่ตัวก็ไม่เฮาเลย ขึ้นมา
<coughs> โทษทีพี่น้องเอ้ย
ขอมีตาเฮา
แต่ว่าคันน้องไฟป่าก็อึดคือกันแต่ว่าน้องไฟบ้านยังได้อยู่ อ่าดูแล้วว่าสิว่าอิหยังแต่น่ะ
มันจะยามห่วงแล้ว
อืม
มาโตมามาแรกมากินคุกแตง อีกมาซับแล้วก็หนึ่งเอา เอาไว้ในซองหน่อเลย
ทานนะบ่
เออจะมาพานเองบอกไม่เฮาได้เขาเสียเอง จะมาเป็นอะไรแบบน้ำมันนักนะ มันหนึ่งเอา ประเด็กโอ้หมูไปตาหรอก ประเด็กกับประเด็กใหม่แกงหมูไปตา
หึ บ่ บ่แซ่บบ่
มันมีประเด็กเก้า
บ่ได้เก่าเบิดแล้ว บ่ได้ตัวใหญ่บ่นี่นะ อืม
ประเด็กปลาทอง
ตะกี้ ประเด็กประเด็กลูกพี่น้อง
อืม ทอดจ้ำหักมาพริกดิบพี่น้องเอ้ยสุดยอดแล้ว
ไว้กาบ
เป็นไงแซ่บไหม อร่อยไหม ของว่าฉันเจ้าแล้ว
มันรีบแล้ว
ใส่น้ำตาลใส่แป้งนัวใส่ปลาแดกลงพี่น้องเอ้ย เกลือนำบ่อืม
มันจะมาเป็นผู้ซอยปะ
เป็นผู้ช่วยอยู่อันนี้สิฮดช่อย โอ้
ไม่ใช่จะเป็นตัวสลัก
แม่น นี่เป็นผู้ช่วยฮดช่วย
โมโน
แม่นกำลังเสริมนะ
กำลังเติม บ่มักอยู่แล้วมันไม่มาที่
โอ้ยตีแต่บ่สวน
เพื่อนเพื่อน
อ่าพออยากโดดเฮือนมาพอ
เนี่ยหายบ่
อ่า
เนี่ยหายอยู่
บ่เราบ่ได้ให้ดอก
มันได้ให้แต่ว่ามันขาดย่ำใจบ่ย่ำอิ่ม
อืมใส่อีกคำเผ็ด
มันขาดเวียกดิ
ยามเวียก ยามแล้งบ่มีเวียกบ่เป็นหยังดอก
มาแล้วว่ามามื้อนี้นั่น
อืม
มันอัน คนเข่ามาเข่า
ยำใส่อีก ยันบ่พอกันกินว่าซั่น
มันกินแต่เฮิงแล้ว อืม ขวดมันซะ ใส่ยังไง
ดูเขาแล้ว ตับแป้น
ก็เห็นขิง
ยั่วมาเนี่ยยั่วยั่ว
หยวกหยวกพี่น้องออกไป
ตำจะมันใส่หน้าเลย
เล่นจริง
ดำนี่เลยป่ะเนี่ย
จาน เราตกต่ำนี่บ่
อ่ะแต่อะไรก็ได้
กินแบบข้างนอกแล้ว
อืม
เฮ็ด
แซ่บแน่นอนพี่น้องไอ้หมดจอมากินน้ำกันพี่น้องตำหุ่งมื้อนี้
ตั้งจังเลย
ใช้ตัวโน่ครับ มินนี่บ่กินบ่ไร
เล่นเอามาให้น้อง
เข้าเข้า หมดจอมาพี่น้องมา กินน้ำกันพี่น้องไอ้สุขุสุคน
หนูไปเอามีอันนี้อีกปุ่มไปดูไปดู
ใช้เสะเอื้อยได้ค่ะ
มือที่กระแยกกันเลยช่วย
อืม
อืม
พรุ่งนี้ก็ได้แยกกันแล้ว
นี่ค่ะนายดีโน่โอ้โอ้โอ้
คอยนะ
ไงนี่ครับ
ยังที่ผักเสริม
มาแม่พี่เทนบ่กินบ่ น้องมิ้นน้องน้ำเด้อ
กินแล้ว
กินแล้ว
โอ้เด็ดออกพี่น้องเอ้ยเอาแล้ว
เอ อ
เขาเยอะมาก
กินตากแดดเฉลยโอ้แดดมากเลยพี่เราไปเปิด เปิดไพ่แล้ว
อืม
โซลาร์เซลล์
อืม ว่าเอาตัวด้านคือได้ป่ะ
<laughs> เมืองใดนั้นมันบดบ่เรือบ่เหลื่อมบ่ได้
เนี่ยหอยคือบุจิ้มกิน
ข่าวได้ไหมแม่มินนี่
จะกิน
ฮะ กินสิความลัง
ไป ต้มหอยกินให้ก่อน
เสียเบะ
เริ่มแดงกระดูกเนาะ
นั่นเลยกระเพา
เอาขาตั้งกล้องก่อนพี่น้องแป๊บนึง
มันคือแต่
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีก่อน ขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
หอยเป็นแกง
มันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดี